มาสเตอร์คีย์ เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
สวัสดีปีใหม่ 2564 นะครับท่านผู้ชม ช่วงปีใหม่แบบนี้เรามาดูอะไรสนุกสนุกคลายเครียดกันหน่อยดีกว่า โดยวันนี้ทางรายการได้รวบรวมคำตอบสุดบรรเจิดของเหล่าทีมดาวและกรรมการ ที่พอเราได้ฟังคำตอบ ถึงกับต้องอุทานว่าคิดได้ไง จะมีคำถามและคำตอบอะไรบ้าง ไม่รอช้าไปฟังพร้อมๆกันเลย
เวทีการประกวดในบ้านเรานี่มีเยอะแยะมากมายมีหลายเวทีไม่ว่าจะเป็นนางงามประกวดร้องเพลงแม้กระทั่งเวทีเดี๋ยวนี้มีประกวดงูมีงูสีงูสวยงามอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยเลยอยากถามดาวกับคณะกรรมการของเรา อยากให้มีเวทีการประกวดอะไรอีกครับ
การประกวดพิมพ์ไวฮะ ในแท็บเล็ตในมือถืออะไรอย่างเงี้ย
ฮะใครพิมพ์ได้ไว
ใครพิมพ์ได้ไวนี่มีชิงแชมป์รับรางวัลอะไรอย่างเงี้ยผมมั่นใจเลยว่าไอ้ผมถ้าฐานะผู้จัดเองเงี้ยผมพิมพ์ไวที่สุด
พิมพ์ไวของผมก็แข่งเอวไวเอวไวได้ไหมครับ
ยังไม่มีใครจัดประกวดนะเอวไว
คือมาวัดกันเลยว่า
ใน1 นาที
ได้กี่
ครั้ง
หรือไม่ก็ความรุนแรงของเอวอะไร
ขนาดไหน
ได้วัดความแรง
ครับคุณดาวครับคุณจัดเป็นครับ
ถ้ามีประกวดใช่ไหม
ครับผม
ผมจะประกวดชิมอาหารแต่ผมจะไปจัดที่ร้านลุงลงผมจะไปจัดที่ร้านลุงลง ให้เอาเนี่ยหมูหันมาหรืออะไรมา
ก็มีคนอื่นเขาก็เคยทำไม่หม่อมถนัดที่นี่แหละเขาก็เคยไปทำมาแล้ว
ไม่ให้เอามาแล้วให้ทายว่าอันไหนหมู
พี่เออะไรอยากจัดประกวดอะไร
เวทีการแข่งขันการว่ายน้ำ แต่เราเคยเห็นผมเคยเห็นคนว่ายในน้ำเย็นน่ะเคยเห็นเขา
อ๋อที่กระโดดเย็นๆเลย
ใช่แต่ผมไม่เอาผมอยากให้เห็นคนว่ายกันแข่งกันในน้ำร้อนในน้ำร้อน
ในน้ำร้อน
ดูซิว่ามันจะว่ายกันได้ถึงไหน ใครที่หนังจะถลอกปอกเปิก
ชอบอะไรทารุณนะตอนเนี้ย
ครูเอโดดไปก็ขนผมหลุดหมดเลยตามหลังว่าที่เหลือ ไปเป็นปลาไหลแล้ว
พอมุดไปนี่พื้นพอกว่าจะขึ้นมาสุก
ตักล่ะ
แข่งเลียทุเรียนให้เป็นแตงโม ใครชนะได้เป็นผัวดิฉัน ทุเรียนเนี่ยลูกทุเรียนมึงเลียให้
เกลี้ยงให้ได้
เกลี้ยงเลยนะ นะน่ะไอ้สองตัวนั่นน่ะที่ลิ้นดีๆมา
คุณลงครับ
ผมก็ อยากจะมีการแข่งโอนไวโอนตังไวโอนตังไว สมมติว่ามีวันนี้นัดแข่งโอนเงินไวปั๊บเนี่ยมาเลยลุงใครก็ได้มาเลยเป็นคู่แข่งแล้วก็มี น้องน่ารักน่ารักนั่งกลางวงไว้คนหนึ่งอะไรเงี้ย
ลองเลยไหมล่ะลองเลยไหม ลองแข่งเลย
ไอ้อย่างนี้โอนช้าดิยังต้องให้มันสาวๆสิสาวๆหน้าตาดีๆอย่างเงี้ยสดๆหน่อย
เอาอันนั้นสดแต่นี่เซียนแต่นี่เซียนเอานะ
นั่งถึง4 คนน้องบอกเท่าไหร่30,000บอกเบอร์บัญชีปั๊บปั๊บปั๊บไอ้นี่ปั๊บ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 อ้าวกูเงินใครถึงก่อน
ไอ้คุณดาวครับนี่เขาแข่งโอนเงินไวเนี่ยครับให้เด็ก 3-4 หมื่นนี่เขาโอนไวมากเขาเอาเงินจากไหนครับ
ก็เงินจากที่วิ่งเงินจากที่วิ่งนะฮะที่เขาไปวิ่ง เวลาเห็นไปวิ่งวิ่งการกุศลเขาจะใส่กระสอบใช่ไหม
ถู
วิ่งครับวิ่งวิ่งไปแล้วเขาก็จะมีพ่อตีเลย พ่อตีวิ่งช้าวิ่งช้าท้าจริงวิ่งไวแต่ให้พ่อตีวิ่งช้าแล้วก็ลุงลงก็จะถือกระสอบแล้วก็ทำกระสอบหลุดแล้วก็ทำเป็นคุยเนียนพ่อตีก็เก็บกระสอบ
แต่พ่อตีก็เก็บเอาไปให้โรงพยาบาลเขา
ไม่ครับเก็บไปต่อเติมร้านครัวลุงลงเนี่ยแหละครับ
พูดกันเล่นๆนะครับไม่มีอะไรหรอกแย่กันทั้งหมดนะครับเป็นการยกตัวอย่างอะไรสนุกๆนะครับจัดแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่นก็จัดไปเลยครับผมว่ามันเพื่อความสนุกสนานฮาๆครับ
แต่ละเวทีอยากให้เกิดขึ้นจริงๆนะเนี่ยเรื่องต่อไปก็มีคำตอบที่น่าสนใจไม่แพ้กันจะเป็นเรื่องอะไรไปชมกันต่อเลย
เรามาคุยกันนิดนึงครับถึงเรื่องของสัมผัสครับมนุษย์เนี่ยจะมีการสัมผัสแล้วก็รับรู้ความรู้สึกได้จากการสัมผัส คิดว่าส่วนไหนของร่างกายเราที่โดนแล้วมีความรู้สึกว่ามัน สยิวที่สุดครับ
ถ้าโดนแล้วสยิวเลยนะพ่อ
ครับผม
มีอย่างเดียวเลย
ครับ
หัว เข่า
อ๋อหัวเข่าทำไมอะครับจักรจี แบบเหมือนว่าเขาเล่นกันยืดยืดยืดอย่างเงี้ยนะ
โอ้โหขึ้นเลยขึ้นเลยจักรเดียมเลย
มีอีกที่หนึ่งครับ
ครับ
หูครับ
อ๋อครับผม
เพราะว่าผม
จักรจีนะจักรเดียมนะ
มีใครมาเป่ามีใครมาจิกอุ้ย
ชอบปั่นหูอย่างเดียวเลยเหรอครับ
ปั่นอย่างอื่นด้วยครับผม
ปั่นอะไรครับ จักรยานปั่นอะไรโอเคครับผม
ของพี่จะเป็นเรื่องคอค่ะเพราะว่าหลังคอเนี่ย แค่แบบว่ามีผมตัวเองโดนบางทียังรู้สึกแบบอะไรอย่างเงี้ยขนลุกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะรู้สึกสยิวสุดคือหลังคอ
คณะกรรมการของเราล่ะครับ
เหมือนไอ้มิ้นเลยครับคอบางทีนั่งอยู่อะแล้วคนเอามือมาจับตรงเนี้ยบางทีตกใจแล้วแบบขนลุกแบบ มันสยิวไงไม่รู้บอกไม่ถูกครับจักรจี
ดีกูรู้ไว้แล้ว เตรียมตัวโดนกูแน่
คุณตั๊กล่ะครับ
ของหนูคะ หัวนิ้วโป้งเท้าค่ะ
อ๋อต้องเป็นหัวแม่โป้งด้วยนะครับ
ไม่ได้เลยอย่ามาโดนเชียวนะคะไม่ได้เลย
โดนแล้วเป็นไงครับ
โอ้ยสยิวกิ้วเลยอ่ะไม่ได้เลย
ยิวตรงไหนของพี่ลง
ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงเลยก็
เอาจริงๆสิ
คือตรงเนี้ยตรงเนี้ยอ่ะ
ลูดปึ๊บ
ไม่ใช่ตรงเนี้ยถ้าเอามือล้วงเข้าไปที่มันแยกอ่ะ จิ้มเข้าไปเนี่ยไปเลย
ตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ
ตั้งแต่เด็กเลยแต่อย่าทิ่มนะทิ่มกูจุกเลยนะ
แล้วของพี่โน่ล่ะ
พี่โน่นิ้วก้อยเท้าเหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่อะไรนะตะบงตะไบไม่ได้เลยเราไปตัดเล็บที่ร้านอ่ะ
จักรจี
หัวถีบเลย
จริงไหมเนี่ย
คนไม่รู้ต้องร้านประจำไงถ้าตัดให้อ่ะต้องร้านประจำเพราะถ้าตะไบอย่างเงี้ยนะ
มันจะชัก
ชึบปั๊บเปี้ยงเลยเพราะว่ามันพึดขึ้นมาหมดเลยโอ้โหมันเสียวขึ้นไปถึงหัว
ช่วงต่อไปยังมีคำถามและคำตอบฮาๆรออยู่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ